เอ่อเพื่อจะบอกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปซื้ออาวุธนะครับ จะซื้อก่อนดีกว่า แล้วก็อธิบายทีหลังนะครับ แล้วก็จะรีวิวไปด้วยนะ ทำไมไม่ซื้อตั้งแต่เมื่อกี้วะยืดเยื้อทำไม <laughs> เออ อ่านะครับผมก็ผมไม่ได้แนะนำอีเวนต์นะครับเพราะว่าอ่า คือจะพูดยังไงเดียถ้าจะบอกว่าคนอื่นเขาทำแล้วมันก็ไม่ใช่นะ ตัวนี้นะความชำนาญเราถอดหมดแล้วไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา แนะนำอีเวนต์ซะแล้ว เข้าผิดเข้าผิดโอ้โหเออช่างมันกันนะ ไหนดูสิ ข้างล่างนะแล้วมีชื่อช่อง อ๋ออีเวนต์นี่เนี่ยจะเป็นพวก ปราบ ศัตรูด้วยปืนน้ำแล้วมั้ง นี่ก็ของรางวัล เราไปดูวิธีเล่นกันก่อนนะ สังหารศัตรู ด้วยอุปกรณ์ด้วยอาวุธและอุปกรณ์น้ำ ก็มันจะมีภารกิจอื่นๆด้วยนะแต่ดูของรางวัลด้วย เฮ้ยน่าสนใจเนี่ยปืนเนี้ย ปืนผีสิง มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> กำลังจะบอกว่าเออผมไม่ได้นั้นผมไม่ไม่ได้อ่ามาแนะนำ อะไรอะ ไม่ได้คิดว่าจะมาแนะนำปืนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า จะเดินรีวิวแล้วก็อธิบายไปด้วยแต่สรุปเอาไปเอามาก็คือ <laughs> เข้าผิด <laughs> นะ ก็ กลายเป็น ได้ What the รอบนี้มันเหลืออยู่เก้าร้อยกว่าแล้วนะ โอ้ ระยะใกล้ ระยะใกล้แรง เอาสักไกลๆลงดู ไกลๆขึ้นมานิดนึงไกลๆนู่นไม่ถึงวะ ไม่ถึง ก็ตามมีใช้ได้